รับสมัครผู้ชมจำนวนมาก กดติดตามเพื่อให้ถึง 100,000 Subscribe และอย่าลืมกด Like กด Share กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับข่าวสารจากทางเรา
สวัสดีครับ พบกับเราอีกครั้งนะครับผมนี่คือรายการ
Hroyrang Studio
และนี่คือช่วงรายการอีกทีหนึ่ง
คือ ช่วงขอแค่เล่าเพียวๆ
โซดาไม่เกี่ยว วันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยว ว่ามันมี การมายังไงเพราะเราเกริ่นของเส้นมาแล้วนะ
<laughs> ไหนบอกภาษาจีนดิก๋วยเตี๋ยว
เมี่ยนเฉียว
อ๋อจากเมียนเถียวมาสู่ก๋วยเตี๋ยวเมืองไทย
ใช่ครับผมเกิดที่จีนนะฮะแล้วก็ผ่านการคุกคีแล้วก็เติบโตที่ไทยจนกลายมาเป็นก๋วยเตี๋ยวในทุกวันนี้
ดีนะคุกคลีนะไม่คุกอย่างอื่น
อ่ะใช่อ่ะโอเคก๋วยเตี๋ยวนี่นะมันก็มีการปรุงที่หลากหลายแบบ
อ่า
เราเกริ่นที่ก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลยแล้วเราจะค่อยลงไปลง detail ที่เส้นของมันโอเค
ก๋วยเตี๋ยวที่กำเนิดขึ้นก่อนเนี่ยก็คือบะหมี่
มากันเลย เส้นของมันนะ
บะหมี่นี่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยเขากินกันสนุกสนานอร่อยอร่อยไม่ว่าใครจะไปเมืองจีนมาออกจากเมืองจีนจะต้องจดบันทึกเลยบะหมี่บะหมี่มาโค
อ่ะ ของขึ้นชื่อเลย
โปโลก็บะหมี่บะหมี่
การ์ตูนอาโปกระเตียของเขาก็บะหมี่
ก็ บะหมี่
กังฟูแพนด้านะเผื่อใครอยากหา
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เฮ้ยกินบะหมี่ไปเยอะแล้วใช่ไหม
อ่ะ เออ
ไอ้พวกข้าวหักๆแตกๆก็เหลือเยอะเอาไปทำโจ๊กก็แล้วโอ้โจ๊กก็เบื่อก็เลยเกิดเส้นใหญ่ขึ้นมาอ่ะเอาข้าวเจ้ามาทำเส้นใหญ่
เออ เออ เส้นใหญ่นี่คือครับที่เลย
อ่ะ <laughs> เส้นใหญ่ครับที่เลยแล้วเขาก็เอามาหั่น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 เสร็จแล้ว
อ่ะ
เส้นใหญ่เริ่มเบื่อเอาครับหั่นซอยเอาไปอีกก็กลายเป็นเส้นเล็กเฮ้ย
ต้องคุยอย่างนี้เลยนะว่าเส้นนี่นะนอกจากว่าจะเป็นที่กำเนิดที่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะยังเป็นที่กำเนิดของคำว่าศัพท์แสลงที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันจนบ่อยเลย
อ่า โอเคอ่ะต่อนะเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็ก
อ่ะ
อันนี้สงสัยไหมว่าทำไมมีเส้นใหญ่มีเส้นเล็กแล้วทำไม อันเล็กสุดมันทำไมกลายเป็นเส้นหมี่ทำไมไม่เส้นใหญ่ก็คือเส้นใหญ่ไอ้เส้นเล็กทำไมไม่กลายเป็นเส้นกลาง
มันไม่เรียงลำดับกลางเล็กใหญ่
เออเออ ใหญ่แล้วก็กลางแล้วก็เล็กใช่ไหม
เออ
กับใหญ่เล็กแล้วก็มีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเส้นใหญ่กับเส้นเล็กมันคือพี่น้องกันมันใช้วิธีทำเดียวกันแค่หั่นซอยใช่ไหมเป็นเส้นใหญ่หั่นซอยอีกก็กลายเป็นเส้นเล็กส่วนไอ้เส้นหมี่น่ะมันวิธีทำอีกแบบหนึ่งมันต้องไปผ่านการทำเครื่องใส่เครื่องให้เป็นเส้นๆออกมาหรือว่าทำแบบไอ้ฝอยทองอย่างเงี้ยมันเป็นเส้นๆ
เพราะ เออ ขนมจีนขนมจีนใช่ไหม
เหมือนกันขนมจีนด้วยอันนั้นน่ะคือจะกลายเป็น
เออ
เส้นหมี่วิธีทำมันก็เลยไม่เหมือนกันมันแค่ญาติญาติกันโอเคคราวนี้เราก็มารู้จักบะหมี่แล้วเส้นใหญ่แล้วเส้นเล็กแล้ว
อ่ะ
แล้วก็เส้นหมี่แล้วอันนี้ต่อด้วยวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นนี่สมัยก่อนเนี่ยเขาทำด้วยถั่วเขียวล้วนๆพอใครที่แบบกินจะเป็นค่านิยมว่ากินวุ้นเส้นแล้วจะทำให้ผอมใช่ไหมแต่ตอนหลังเนี่ยเขาพัฒนาเขาลดต้นทุนเขาจะมีถั่วเขียวผสมแป้งมัน
มันเลย เออ เออ
ตอนนี้ตอนถ้าเกิดเราไปซื้อตามร้านอาหารเนี่ยอาจจะได้วิธี อาจจะได้วุ้นเส้นแบบนี้นะถ้าเราไปซื้อเองเราก็อาจจะดูได้ว่าข้างๆว่าถั่วเขียวล้วนๆหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้รู้จักเส้นจนครบแล้วต่อเลย
โอเคครับผมนะ มาถึงวิธีการปรุงกันมั่ง
ครับ
เส้นนะมันจะมีการปรุงที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะต้องบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะเขามีการคิดค้นทำแบบอันใหญ่ๆใช่ไหมลุง
คืออย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยของเรามีการเดินทางทางน้ำเยอะเขาขายของขายอะไรก็จะอยู่ในน้ำใช่ป่ะแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเวลาเขาจะขายเนี่ยเขาต้องไปชิดกับไอ้ริมตลิ่งแต่แล้วขาข้างหนึ่งเขาจะไปเขาไม่มีสมองไม่มีเชือกนะเขาใช้ขาเกี่ยวกับตลิ่งแล้วก็อยู่บนเรือใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ยกทีแรกเขาก็อยากจะให้คนกินอิ่มๆนี่แหละ
อ่า เออ เออ
ใส่เยอะไปหน่อยใส่ถ้วยใหญ่ๆยกไปมันยกพอยื่นเอื้อมมือไปไกลเนี่ยมันไม่ไหวไง
ใช่ไหม
มันหนักใช่ไหมโอ้โหหกมั่งอะไรมั่งโอ้โหลำบากแล้วเรือก็โคลงเคลงโคลงเคลงตอนหลังก็เลยถ้วยเล็กน้ำน้อยเส้นน้อยก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก็เลยฮิตจนทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเป็นถ้วยเล็ก
อืม ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าวัฒนธรรมที่ทำให้กระจายได้ก็ต้องเป็นของจอมพลปใช่ไหม
ๆพอหลังจากนั้นเนี่ย ก่อนที่ถึงจอมพลปเราก็มาถึงอันนี้ก่อน
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาในประเทศไทยเนี่ยมาตรงอยุธยาใช่ไหมสมัยพระนารายณ์แต่ว่ายังไม่นิยมเท่าไหร่พอตอนหลังๆเนี่ยช่วงปลายของอยุธยาเนี่ยฝรั่ง
อ่า
เราจะทะเลาะกับฝรั่งมีเรื่องมีราวกันไป <laughs> เลยเหลือคนจีนก็เลยมานิยมความประเพณีของจีนใช่ป่ะ
อ่า
จนถึงก็คนเริ่มรู้จักก๋วยเตี๋ยวแต่ยังรู้จักไม่มากมารู้จักกันมากเนี่ยตอนจอมพลปเนี่ยตอนน้ำท่วมแล้วก็เกิดสงครามใช่ไหมข้าวยากหมากแพงก็หาวิธีการที่
อ่าอ่าอ่า
จะทำให้อาหารราคาถูกลงเนี่ยจอมพลปก็เลยคิดวิธีได้ตอนที่ว่ามีน้ำท่วมแล้วเรือไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือจอมพลปกินก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
โอ้โหบรรลุเลย
อร่อย อร่อยเลยใช่ไหมเสร็จแล้วกำลังคิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอยู่แล้วนะใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่ครับผม
จอมพลปเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมทั้ง มีการใส่หมวกใช่ไหมแล้วก็มีการ
ใช่ครับ
กล่าวคำว่าสวัสดี
อ่าใช่
ใช่ป่ะ แล้วก็ มีการเปลี่ยนชื่อประเทศ
คือ
จากสยามมาเป็นประเทศไทย
ฉันรู้สึกว่าใช้เวลาประมาณ2 วันเนี่ยเป็นการเปลี่ยนชื่อเนี่ยเห็นจะได้
อ่าใช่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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ2 วัน
ครับอ่าครับ
เออ โอเคกลับมาตรงนี้ต่อ หลังจากที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าดีขึ้น
ใช่
ค่านิยมดีขึ้นเศรษฐกิจจากที่ว่าเรากินข้าวเพราะข้าวมันแพง
เออ เขาก็เลยคิด
เศษข้าวเนี่ยเอามาทำประโยชน์
นั่นแหละก็แล้วก็เกิดการที่ว่ามีแต่งเพลงด้วยนะ อะไรวะ
<laughs> ทำไม
ก็จะมาแล้วอ่ะใช่ไหม
พอพูดลุงพูดถึงแต่งเพลงเนี่ยผมนึกถึง
เพลงชาติไง
ลุง ไม่ใช่ลุงเราจะทำตามอะไรสักอย่างเนี่ย
เราจะทำตามสัญญาขอไปเอ้ย
ทำไมต้องมีแต่งเพลงตลอดเลยผมไม่เข้าใจตรงนี้
เออวะ
แต่งเพลงเก่งอย่างเดียว
ทหารเขาแต่งเพลงเก่งโอเคเอาเดี๋ยวจะออกนอกก๋วยเตี๋ยวไปเยอะ
โอเคก๋วยเตี๋ยวแคะดีกว่าก๋วยเตี๋ยวแคะ
ก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยมัน จุดเด่นของเขาเนี่ยมันก็จะมีเต้าหู้ไงเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ มีเอาหมูอะไรไปใส่ไว้ในเต้าหู้นั้น
อ่า อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวที่กินกับน้ำซุปแล้วก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยรู้จักไหม
อ่า ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เกิดขึ้นในช่วงของไอ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาจะนิยมกันก็คือมันจะเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนี่แหละ
โอเค
อ่า
นะก๋วยเตี๋ยวจบแล้วที่กินกับน้ำซุป
ใช่
ต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านี่มันก็ เป็นใช้เส้นใหญ่เป็นหลัก
ใช่ครับ
เส้นอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังแต่เดี๋ยวนี้เขามีเอาไปทอดกรอบด้วยนะราดหน้าทอดกรอบ
จริงๆเนี่ยก็น่าจะเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมโอเคครับผม
ใช่ แล้วยังมีก๋วยเตี๋ยวแกงอีกนะ
เออ
มีก๋วยเตี๋ยวกะทิอีกแล้วก็มีข้าวซอยแล้วก็มีข้าวตอกอาจจะข้าวตอกเป็นขนมไม่เกี่ยวกัน
อ่ะ โอเคก๋วยเตี๋ยวแกงก๋วยเตี๋ยวกะทินี่ก็คือจะเป็นการที่เขาการันตีเลยว่าเราได้รับค่านิยมมาจากอินเดียใช่ไหม
ใช่อินเดียเปอร์เซีย
ในการใช้เครื่องเทศ อ่า
พวกไอ้มะพร้าวเนี่ยมาจากเปอร์เซียเป็นหลักนะคนไทยเมื่อก่อนยังไม่รู้จักกินเอากะมะพร้าวมาทำกะทินะเออใช่ยังไม่รู้จักเอามาแค่ทำเป็นน้ำมันเฉยๆ
อ๋อจริงเหรอ อ๋อ
มาจากพวกเปอร์เซีย
อันนี้นะเราอ้างอิงจากคลิปกะทิของเราใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
ที่ว่ามาเป็นแกงเขียวหวานแล้วก็เรื่องเส้นนี้เราก็อ้างอิงมาจากผัดไทย
<laughs> ใช่ ใช่
โอเคโอเคนะครับผมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วยนะผัดไทยผัดซีอิ๊วนี่คือเกิดมาในช่วงที่แบบใกล้ใกล้ใกล้กันเลยใช่ไหม
อืม ใช่
โอเคครับผมนะเพื่อเป็นการที่แบบว่าเส้นเนี่ย ผมลืมนิดนึงผมจะถามเนี่ยเกาเหลาเนี่ยนะมันอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
อะไร ก็มันทะเลาะกันไงไม่กินเส้น
อ๋อ
ก็เลยกินแต่พวกเครื่องไม่กินเส้น
พวกเนื้อพวกไอ้ผักอะไรอย่างที่
เออ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเส้นสายรู้ไหมเวลาทำงานเข้าทำงานทำไมถึงไม่เส้นสาย
ทำไมลุง
ก็มันมีเส้นไงแล้วก็ดึงเราเข้าไปได้
อ๋อโอเค
ถ้าไม่มีเส้นเนี่ยดึงเราเข้าไปไม่ได้เสร็จเลยเข้าไปทำงานไม่ได้ไม่มีพรรคพวก
โอเคโอเคนะฮะต้องบอกเลยว่า เรื่องเส้นนี่นะจริงๆเนี่ยเราก็ได้เกิดมาในผัดไทยแล้วอันนี้เรามาลง detail ของเส้นของมันที่อยู่ตามร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ ใช่ใช่
แล้วก็การแตกแขนงของมัน
ก็ พอดีมีหลายคนก็ถามมาไงบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเวลากินก๋วยเตี๋ยวต้องมีเส้นนั้นเส้นนี้ก็เลยเออเราก็นึกได้ก็มาเล่าให้กันฟังใช่
เอามาเฉลยเอามาตอบให้นะโอเค
คราวเนี้ยต้องขอบคุณเลยนะขอบคุณจอมพลปใช่ไหม
อืม
ที่เอาก๋วยเตี๋ยวน่ะมาเป็นเครื่องมือในการสร้างการเมืองสร้างวัฒนธรรมให้เขาเป็นอยู่ในประวัติศาสตร์แต่ตรงนั้นก็เรื่องของเขา
เฮ้ย
สิ่งที่เราได้คือความอร่อยอร่อยของก๋วยเตี๋ยว
มีนิดนึงด้วยนะ มีนิดนึงด้วยนะลุง
อะไร
เมื่อก่อนเนี่ยนะเขาบังคับให้ข้าราชการมาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มีเขาคือต้องการให้แบบมันนิยมมากๆใช่ป่ะก็เหมือนสมัยนี้แหละไอ้ลุงตู่ไปตรงไหนได้ก็ไปเกณฑ์ข้าราชการมาใช่ปะขนาดนักข่าวไม่มีคนไปนั่งไม่มีคนฟังยังเกณฑ์นักข่าวให้มานั่งให้ดูเยอะๆ
ใช่ใช่
<laughs> สู้ชัชชาติไม่ได้ไปตรงไหนนักข่าวตามไปเลยเอ้ย
เอาละมันจะออกชัดชาติแล้ว
เออไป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 
เดี๋ยวลุงตู่มองค้อง
เอาก๋วยเตี๋ยว
เออโอเค
โอเคครับผมนะสำหรับเรื่องก๋วยเตี๋ยวนี้ก็น่าจะเข้าใจกันพอสังเขปแล้ว
ครับครับ
ส่วนใครอยากจะลงลึกหรืออะไรนี่นะก็น่าจะยากหน่อยนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้มีแบบระบุ
ก็ ยังไงก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน
เอามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะ
บางครั้งเราอาจจะพูดผิดหรือว่าพูดไม่ครบขาดอะไรไปก็เอามาเติม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ